สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรายวิชาภาษาไทยกันค่ะเด็กๆ วันนี้มาเริ่มคำบัญชีพื้นฐานคำที่เท่าไหร่ไปดูกันเลยนะคะ อ่ามาหรือยังเอ่ย บัญชีคำพื้นฐานของเรามาถึงคำที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะสะกดแล้วก็อ่านให้เด็กๆฟังแล้วเด็กๆก็อ่านตามด้วยนะคะ คำแรกนะคะปออีดอปิดอ่านว่าปิดค่ะ คำต่อไปปออีปีอ่านว่าปีค่ะ คำต่อไปปออีนอปีนอ่านว่าปีนค่ะ คำต่อไปปออือนอปืนอ่านว่าปืนค่ะ คำต่อไปปออุยอปุยไม่จัตวาปุ๋ยอ่านว่าปุ๋ยค่ะ คำต่อไปปออูปูอ่านว่าปูค่ะ อันนี้มีวงเล็บนอหนูก็คือคำนามนะคะต่อไปปออูปูไม่เอกปูอ่านว่าปูค่ะ คำต่อไปนะคะปออูนอปูนอ่านว่าปูนค่ะ คำต่อไปค่ะปอเอดอเป็ดอ่านว่าเป็ดค่ะ คำนี้นะคะเป็นสระเอ แต่มีตัวสะกดก็เลยเปลี่ยนรูปจากสระอะไปเป็นไม้ไต่คูนะคะคำต่อไปคำสุดท้ายค่ะปอเอนอเป็นอ่านว่าเป็นค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายของแต่ละคำกันเพื่อที่เด็กๆจะได้นำไปแต่งประโยคได้อย่างถูกต้องนะคะคำแรกคำว่าปออีดอปิดปิดก็คือปิดไว้กั้นไว้บังไว้อย่างนี้นะคะอาจจะแต่งประโยคว่าแม่ปิดประตูบ้านก็ได้นะคะต่อไปปออีปีปีในที่นี้ก็คือเวลาสิบสองเดือนเท่ากับหนึ่งปีก็คือหนึ่งรอบนั่นเองนะคะเด็กๆอาจจะแต่งประโยคว่าอ่าฉันอายุเจ็ดปีก็ได้นะคะต่อไปปออีนอปีนปีนก็คือการไต่ขึ้นไปอ่าใช้การปีนบันไดปีนเก้าอี้เอ่อปีนต้นไม้แบบนี้นะคะเด็กๆอาจจะแต่งประโยคว่าลิงปีนต้นมะพร้าวก็ได้ค่ะปออือนอปืนอ่าปืนเด็กๆรู้จักปืนใช่ไหมอ่าปืนคืออาวุธอย่างหนึ่งของตำรวจแล้วก็ทหารใช่ไหมคะเด็กๆอาจจะบอกว่าทหารยิงปืนหรือว่าตำรวจยิงปืนก็ได้นะคะต่อไปปออุยอปุยไม่จัตวาปุ๋ยอ่าปุ๋ยก็คืออ่า อ่าเขาเรียกว่าสารอาหารธาตุอาหารชนิดหนึ่งที่เขาเอาใส่ให้กับต้นไม้ใช่ไหมคะเพื่อให้มันเจริญเติบโตเด็กๆอาจจะแต่งประโยคว่าชาวนาใส่ปุ๋ยต้นข้าวหรือว่าชาวสวนใส่ปุ๋ยลำไยอ่าหรือว่าอาจจะแต่งแบบพ่อก็ได้ใช่ไหมคะพ่อเป็นชาวสวนลำไยพ่อใส่ปุ๋ยลำไยก็ได้นะคะต่อไปปออูปูปูวงเล็บนอหนู วงเล็บนอหนูก็คือคำนามปูเด็กๆรู้จักปูไหมคะอ่าปูที่มันเดินไต่ไปไต่มานี่คือคำนาม อาจจะมีปูที่เป็นคำกริยาคำกริยาก็คือการปูเสื่ออ่าก็คือลักษณะการทำปูเสื่อแต่ปูในที่นี้คือปูที่เป็นตัวตัวเป็นสัตว์นะคะเด็กๆอาจจะแต่งประโยคว่าอ่าฉันเห็นปูนาก็ได้นะคะต่อไปปออูปูไม่เอกปูปูก็คือพ่อของพ่ออ่าพ่อของพ่อเราน่ะเขาเรียกว่าปู่นะคะเด็กๆเด็กๆอาจจะแต่งประโยคว่าปู่ออกกำลังกายแบบนี้ก็ได้นะคะต่อไปปออูนอปูนปูนในที่นี้อ่าอาจจะหมายถึงการปูนบำเหน็จหรือว่าปูนซีเมนต์ที่เข้าไว้ก่ออิฐก็ได้นะคะเด็กๆอาจจะแต่งประโยคง่ายๆว่าพ่อใช้ปูนก่ออิฐก็ได้ค่ะต่อไปปอเอดอเป็ดอ่าเป็ดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะที่มีลักษณะเหมือนกับไก่ใช่ไหมคะอ่าเด็กจะอ่าเด็กๆอาจจะตอบว่า เป็ดกำลังออกไข่ก็ได้ คำสุดท้ายค่ะปอเอนอเป็นเป็นในที่นี้หมายถึง อาอาจจะหมายถึงการสามารถทำได้หรือว่ามีชีวิตอยู่อย่างเช่นปลาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะหรืออ่าถ้า สิ่งที่สามารถทำได้ก็อาจจะบอกว่าฉันว่ายน้ำเป็นแบบนี้นะคะหรืออาจจะเป็นคำที่ประกอบคำกริยาอย่างเช่น ฉันเป็นนักเรียนนี้ก็ได้นะคะเอาละค่ะเด็กๆเข้าใจความหมายของคำทั้งสิบคำแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำแต่งประโยคคำที่หนึ่งด้วยกันสักหนึ่งประโยคนะคะ คำว่าปิดใช่ไหมคะเด็กๆปออีดอปิดนะคะสระอีมีตัวสะกดตัวสะกดก็คือดอเด็กแม่กดนะคะจะบอกว่ายังไงนะคะ แม่ ปิด ประตูบ้านเด็กๆเข้าใจไหมคะอ่าถ้าเด็กๆเข้าใจแสดงว่าประโยคนี้สมบูรณ์และถูกต้องนะคะอย่างที่คุณครูเคยเน้นย้ำบอกว่าเวลาแต่งประโยคไม่ต้องให้มันยาวหรือสลับซับซ้อนอะไรเอาคำง่ายๆที่เด็กๆสามารถแต่งได้นะคะ เอาละค่ะเราไปดูที่ทักษะภาษาเล่มสองเล่มนี้กันเลยนะคะวันนี้จะทำอะไร ในหน้าเจ็ดสิบค่ะเด็กๆอ่าวันนี้จะต้องใช้สีนะคะเด็กๆเขาบอกว่าระบายสีช้างซึ่งพิมพ์คำที่มีตัวสะกดเหมือนคำข้างหน้าอ่าเขามีคำมาให้ตัวอย่าง พอลออายอพลายสะกดด้วยตัวยอยักษ์ใช่ไหมคะมีคำว่ากอแอวอแก้วไม่โทแก้วยออากอยากนออยอน้อยไม่โทน้อยเขาวงกลมที่นออยอน้อยไม่โทน้อยเพราะว่า อ่านี่ค่ะเด็กๆตัวสะกดยอยักษ์เหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ยตัวสะกดเหมือนกันก็เลยต้องระบายสีตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูของเรานะคะ ขออะกอผัก เดี๋ยวมาดูค่ะคำข้างหลัง ปออากอปากขออะดอผัดดออาวอดาวตัวสะกดตัวไหนที่เหมือนตัวคำว่าผักคะผักสะกดด้วยตัวกอไก่ใช่ไหมคะก็ต้องเป็นอ่าปออากอปากเด็กๆเอาสีมาระบายช้างตัวนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สองดอเออนอเดินสะกดด้วยนอหนูค่ะไปดูคำข้างหลังกันคอองอคองไม่ถูกของสะกดด้วยตัวงองู ตออางอตางไม่เอกต่างสะกดด้วยตัว งองู งออานองานสะกดด้วยตัว นอหนูนอหนู เอาละค่ะอันไหนเหมือนตัวข้างหน้าอ่างออานองานเด็กๆเอาสีมาระบายช้างตัวนี้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามหอมอโองอหมงไม่เอกโมงอ่าสะกดด้วยตัวงองูนะคะเด็กๆมาดูคำข้างหลังยออามอยามสะกดด้วยตัวมอม้า สอแองอแสงสะกดด้วยตัว งองู หอมอเอือนอเหมือนสะกดด้วยตัว นอหนูอ่าตัวไหนที่เหมือนคำข้างหน้าคะที่สะกดด้วยงองูสอแองอแสงนั่นเองเด็กๆเอา สีไม้มาระบายเลยค่ะอย่าเอาสีเข้มเกินไปนะคะเดี๋ยวจะทับไม่เห็นตัวหนังสือต่อไปข้อที่สี่งออามองามสะกดด้วยตัวมอม้านะคะเด็กๆไปดูคำข้างหลังกันค่ะ ทอแอมอแถมมอม้านะคะ ทอเอียงอเทียงไม่เอกเที่ยงงองูค่ะ ลอเอือยอเลือยไม่โทเลื้อยยอยักษ์ค่ะอ่ะคำข้างหน้าสะกดด้วยตัวมอม้าเพราะฉะนั้นตัวที่เหมือนก็คือคำว่าทอแอมอแถมเด็กๆหยิบสีขึ้นมาระบายเลยค่ะมาดูข้อสุดท้ายแล้วค่ะสออาดอศาสตร์สะกดด้วยตัวดอเด็ก มาดูคำข้างหลังนะคะคอเอียวอเคียวสะกดด้วยตัววอแหวนค่ะดออาบอดาบสะกดด้วยตัวบอใบไม้ สุดท้ายพออูดอพูดสะกดด้วยตัวดอเด็กอย่าลืมนะคะตัวสะกดจะอยู่ข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้าข้างหน้าเขาเรียกว่าพยัญชนะต้นค่ะเด็กๆเอาละค่ะคำแรกคำที่เหมือนศาสตร์สออาดอศาสตร์ดอเด็กสะกดก็คือคำว่าพออูดอพูดหยิบสีขึ้นมาระบายเลยค่ะเด็กๆอ่า อย่าลืมนะคะเวลาระบายสีอย่าให้สีที่เข้มเกินไปไม่ใช้สีดำสีน้ำเงินนะคะเพราะว่ามันเข้มเกินไปเวลาเราระบายสีแล้วเราจะไม่เห็นตัวหนังสือนะคะคำอ่ะตัวสะกดอยู่ตรงไหนนะคะเด็กๆอ่ะตัวสะกดจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะนะคะคำตัวที่อยู่ข้างหน้าเขาเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะไปดูอีกหนึ่งหน้ากันค่ะวันนี้ อันนี้ก็ให้ทำอะไรเอ่ยอันนี้ไม่ได้ระบายสีแล้วนะคะเด็กๆเขาให้ขีดเส้นใต้คำที่มีตัวสะกดต่างจากคำอื่นต่างก็คือไม่เหมือนนะคะมาดูตัวอย่างมีคำว่างออานองานก็คืององูบออาเออนอหนูบออานอบานไม่โทบ้านก็คือนอหนูบออาดอบาทก็คือดอเด็กหออานอหารไม่เอกหารก็คือนอหนูตัวที่ไม่เหมือนเขาก็คือคำว่าบออาดอบาทใช่ไหมคะตัวสะกดก็ขีดเส้นใต้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูของเรากันนะคะอ่ะ คำที่หนึ่งลอโองอโลงสะกดด้วยงองูค่ะ กอเองอแกงสะกดด้วยงองูค่ะ กรออุงอกรุงไม่จัตวากรุงกรออีงอกริงไม่จัตวากริงอ่านว่ากรุงกริงนะคะ สะกดด้วยงองูอ่าคำสุดท้ายสออัวยอสวยสะกดด้วยยอยักษ์ตัวไหนตัวสะกดข้างหลังไม่เหมือนเขาคะเด็กๆอ่าก็คำว่าสออัวยอสวยเด็กๆเอาไม้บรรทัดมาเลยนะคะวางทาบแล้วก็ขีดเลยค่ะ อ่าเราได้แล้วนะคะข้อหนึ่งมาดูข้อสองกันค่ะปอเออดอเปิดสะกดด้วยดอเด็ก มอโอดอมดสะกดด้วยตัวดอเด็กนะคะดออัวยอดวยไม่โทด้วยตัวสะกดก็คือยอยักษ์นะคะตัวสะกดจะอยู่ข้างหลังนะคะต่อไปวออะดอวัดตัวสะกดก็คือดอเด็กคำไหนที่ตัวสะกดต่างจากก็คือไม่เหมือนคำอื่น อ่ายอยักษ์ตรงนี้ใช่ไหมคะดออัวยอดวยไม่โทด้วยเอาไม้บรรทัดมาทาบแล้วขีดเส้นใต้เลยค่ะ มาข้อที่สามค่ะนออุมอนุมไม่เอกนุ่มอ่านออุมอนุมไม่เอกนุ่มตัวสะกดก็คือมอม้านะคะคำต่อไปนออีมอนิมไม่เอกนิ่มมอม้าค่ะยอแอมอแยมไม่โทแย้มมอม้าอีกแล้วค่ะ มอากอมาก ตัวนี้เป็นกอไก่นะคะอ่าไม่ใช่ตัวมอม้านะคะ มอม้าข้างหน้าเขาเรียกว่าพยัญชนะต้น ตัวไหนตัวสะกดตัวไหนที่ไม่เหมือนเขาคะมออากอมากอ่าเอาไม้บรรทัดมาทาบแล้วขีดเลยค่ะ มาข้อที่สี่ค่ะเด็กๆลออูกอลูกสะกดด้วยกอไก่ค่ะ กรออาบอกราบสะกดด้วยบอใบไม้ค่ะ ทอเอียบอเทียบสะกดด้วยบอใบไม้ค่ะ ลออูบอลูกสะกดด้วยบอใบไม้ค่ะคำไหนตัวสะกดไม่เหมือนเขาต่างจากเขานั่นก็คือลออูกอลูกเอาไม้บรรทัดมาทาบแล้วขีดเลยค่ะ มาข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ สออาวอสาวสะกดด้วยวอแหวน ลอแอวอแล้วไม่โทแล้วสะกดด้วยวอแหวน วออาวอวาวไม่เอกว้าวสะกดด้วยวอแหวน วออาดอวาดสะกดด้วยดอเด็กคำไหนตัวสะกดต่างจากคนอื่นคะอ่าข้างหลังเลยใช่ไหมคะวออาดอวาดไม้บรรทัดทาบและขีดค่ะอ่าอย่าลืมนะคะเด็กๆตัวข้างหน้าเขาเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะอ่าตัวข้างหลังอ่า ข้างหลังสระเขาเรียกว่าตัวสะกดนะคะอ่าเราเรียนมาแล้วเยอะแยะแล้วเนาะเอาละค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ แบบฝึกทักษะภาษาของเด็กๆนะคะสองหน้าเราทำด้วยกันจนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว เด็กๆอย่าลืมกลับไปแต่งประโยคให้เรียบร้อยด้วยนะคะอ่าแล้วมาติดตามว่าวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันอีกจะมีบัญชีคำพื้นฐานใหม่ๆคำว่าอะไรกันอีกนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ